สวัสดีครับพวกเรา
PERSES
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
อ่าวันนี้มาร่วมงานของ MEILINDA เป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ครับผมก็ดีใจนะครับผมที่แบบว่าได้ร่วมงานกับอีกหนึ่งแบรนด์เครื่องสำอางที่เรียกได้ว่าเป็น
ตำนาน
ใช่ตำนานของแบบว่าคนที่แต่งหน้าก็จะต้องรู้จักแบรนด์นี้กันอย่างแน่นอนเนาะแล้วก็วันนี้เขาก็เหมือนออก
ใช่
line product ตัวใหม่ออกมาด้วยนะครับที่เรียกได้ว่ามีแบบหลากหลายแบบ แบบ
เฉดสีคือแบบ
โทนสี
ใช่เฉดสี
ว่า ใช้ได้ทุก
เฉดสีน่ารักเนาะ
ทุกแบบลุคจริงครับ
อืม ครับผม
ใช่ครับผม
เอาจริงขนาดผมที่ไม่ค่อยรู้เรื่อง
มี
makeup ยังแบบได้ยินมาบ่อยเลยครับผม
แบรนด์นี้เนาะ
แล้วแบบมีแอบเล็งๆไว้ไหมคะว่าแบบอยากได้ตัวไหนอะไรยังไง
อุ๊ย
เหมือนจะเล็งไว้เยอะเลยนะครับคนนี้
ต้องถามคนนี้เลย
ผมเล็งไว้เลยแบบว่าตั้งแต่แบบประมาณอาทิตย์ก่อนที่ผมรู้ว่า
จะมางานนี้ใช่ไหม
ผมอ่ะจะได้มางานนี้ผมแบบส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มเลยว่าแบบเห็นแบบพวกพี่พี่เขารีวิวอะไรเงี้ยว่าพี่ป่อง
อ่ะ
ขออันนี้ได้ไหมแล้วก็ที่เขารีวิวทั้งเซตอะผมว่าขอทั้งหมดเลยได้ไหมอะไรเงี้ยพี่ป่องก็เออเดี๋ยวดูก่อน
มี
ใช่
อ่ะ
คนอื่นเหรอคะคนอื่นคนอื่น
เอาเราแล้วคนอื่นมีอะไรอยากได้ไหมคะ
ครับผมเห็นปักกี้ happy ผมก็ happy แหละครับ
อ้าวแล้วถ้าเกิดเขาให้กันคนละเซตล่ะเราจะรวบแล้วก็ให้ปักกี้คนเดียวเลยหรือเปล่า
อืม
อาจจะขอไปบ้างถ้าอันไหนซ้ำ
ใช่ครับผมขอไว้ใช้เองสักหน่อยหนึ่งครับผม
ใช้เองมาใช่
จริงๆเราก็เก็บไว้ใช้เองได้
แล้วก็อาจจะฝากไว้แบบเป็นสต็อกให้ปักกี้ใช้แต่งหน้าให้พวกเราในในอนาคตอะไรอย่างงี้
อืม
อ้าวแล้วนอกจากน้องปักกี้เราเราทราบแล้วว่าน้องน่ะมีกระเป๋าเครื่องสำอางของตัวเองแล้วแล้วคนอื่นนะคะเรามี
ครับ
item อะไรที่แบบว่าติดตัวต้องพกไว้แบบห้ามขาดเลยมีไหม
อ๋อ
ผมมีทุกอย่างอะครับอยู่แล้วครับ
มีทุกอย่างเหมือนกันเหรอ
อันนี้อันนี้กำลังจะตามปักกี้ไป
ใช่ครับ
อ่า
อุ๊ยกระเป๋าพี่กิตไม่ได้เล็กไปกว่าผมมากขนาดนั้น
โอเค
เริ่มใหญ่ตามกันแล้วนะจริง
ของผมนี่ไม่พกอะไรเลยยืมน้องๆอย่างเดียวเลย
อ่ะเอาเราเป็นหน้าที่ยืมอ่ะแล้วพี่เนยล่ะคะ
ของผมจริงๆก็จะมีลิปครับผมที่พกติดตัวไว้เผื่อเวลาแบบพี่ช่าง makeup เขาแต่งหน้าเสร็จแล้วแล้วแบบกลับไปแล้วอะไรเงี้ยเราแบบยังสามารถกินข้าวแล้วก็เติมเองได้ครับ
อ่ะ
เขาจะมีแป้งด้วยเขาจะมีแป้งแบบ
อ่าฮะไว้
ๆอ่าเล็กๆกัน
คุมมันคุมมัน
นี้เออ
มา อ่ะแล้วน้องปาล์มล่ะ
ของผมถ้ามีติดกระเป๋าก็จะเป็นแบบพวก cushion แป้ง มีแก้มด้วยแบบสองสีแบบเผื่อไว้
นี่ติดกระเป๋าเนาะ
ใช่แบบ
เอา
ติดกระเป๋าเหรอเนี่ย
เผื่อแบบออกงานไงแบบออกงานเติมๆ
เหรอ
อืม
อะไรอย่างงี้แล้วก็มีลิปปกติครับ
ครับ
ถ้าพูดถึง skill การแบบแต่งหน้าของตัวเองเนี่ยเราเราให้ใครเป็นอันดับหนึ่งและแบบว่าหลังสุดเลย
โอ้โห
คนแรก
ให้จัดอันดับเหรอครับ
เอาคนแรกก่อนคนแรก
เอ้ยต้องให้ต้องให้ master เป็นคนจัดปะ
เออต้องให้คนนี้เป็นคนจัด
ผมเหรอ
มาคุณน่าจะดูออกไงว่าแบบ skill เราเป็นประมาณไหน
ผมว่า
อืม
ชอบที่ปักลินดา
ผมนะ ผมรู้สึกว่า
เอาละเอาละเอาละ
อ่ะ
เอาละ
พี่กิตเนี่ยเขาจะเขาจะลงผิวตัวเองได้ดี
อื
ใช่เขาจะมี
ม
skill ในการแบบว่าดูแลในส่วนของ base makeup ต่างๆ ทุกอย่างของตัวเองได้ดีอะไรเงี้ยซึ่งปกติเขาก็แต่ง
อืม
base makeup เองนะครับทุกคนอาจจะไม่รู้แบบในแต่ละวันนี้เขาลงจะเขาจะลงผิวเองเพื่อให้ได้ผิวที่ถูกต้องตามที่เขาต้องการในวันนั้นๆ
อืม
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็อีกคนนึงที่ผมรู้สึกว่าเอ้ย มีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆคือพี่เน
อุ้ยขอบคุณครับ
ในวันพี่เนพี่เน ในวันที่แบบว่าพวกเราต้องใช้แบบว่าแต่งหน้ากันเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะเห็นพี่เนแบบเขามีบล็อกตามาด้วยเอ้ยเขาสามารถทำบล็อกตามาเองแอบมี wing หางอายไลเนอร์ด้วยอายแชโดว์ออกมาเล็กๆอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่
มีมี
เฮ้ยใช้ได้
มีเริ่ม
ไม่
เนี่ย
หางตาเอง
เราก็แบบ
โหดนะเนี่ย
มี
เราก็ต้องจดจำ
หลังจากนี้โดนแล้วนะโดนโดน
ใช้ได้เนี่ย
ไม่เราเราแบบว่าแค่เอาตัวรอดได้ครับผม
จ้องแล้ว อ่
อ่
แบบว่าจะได้แบ
า
า
บผ่านวันนั้นไปได้อย่างไม่มอมจนเกินไป
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็ปาล์มเนี่ยเขาก็มีมีเนาะมี
มันมีใช่ไหมดี
มีมีบ้างมีมีแต่งนู่นนั่นนี่บ้างแต่บางครั้งก็จะชอบวาดอะไรลงไปแล้วลืมเกลี่ยเนี่ยเป็นปัญหาของปาล์มคือแบบว่าสมมติว่า
ใช่
contour อย่างเงี้ยวันที่ต้องแต่งหน้าเองปาดมันเลยเป็นเส้นบ่ายถ้าไม่มีใครทักก็เป็นเส้นอยู่อย่างนั้นแหละนะครับปาล์มก็เป็นสไตล์
จะได้คมๆไง
แต่
นี้อ๋อ
น่าจะได้คม
ปั๊มปั๊มแต่งหน้าแฟนซีแบบว่า
ใช่
เขาอาจจะมาสายแฟนซี
ๆอันนั้นไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยวเหรอ <laughs> อัน
ไม่เกี่ยว
เขาก็เลยแต่งให้อ่ะ
นั้นเรียนเหรอ
อันนั้นอันนั้นเรียนอันนั้นเรียน
อ๋อ
พี่จังพี่จังเขาก็มีมีสไตล์ของเขาครับผมก็แต่งได้แต่เขาก็จะคอยถามเช็คกับเราตลอดว่าเอออย่างนี้โอเคหรือยังพี่ต้องเพิ่มอะไรอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับประมาณนี้สี่คน
โอเคครับ อืม
ครับผม
เก่งมากอ่ะให้แต่ละคนป้ายยาหน่อยค่ะป้ายยา present หน่อยว่าคอลเลคชันนี้เราควรจะต้องแบบ เก็บรวบยังไง
ครับผมก็สำหรับ MEILINDA Collection นี้นะครับผมก็มีโทนสีให้เลือกแบบมากมายตามสไตล์ของทุกคนเลยนะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมทั้ง PERSES แล้วก็ทุกคนพี่ๆทุกคนที่แบบสนใจอยากแต่งหน้าก็ฝาก MEILINDA ด้วยครับ
ครับผม
โอเค อ่ะ อยากมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็นั่นแหละครับทุกคนคนเราไม่ควรมีเครื่องสำอางแค่ชิ้นเดียวนะครับ
ครับ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะ makeup นะครับ
เออเก่งอ่ะ อ่ะช่วงนี้ก็มีงานทุกวันเลยเนาะ
ครับผม
ครับ
แต่ละวันแต่ละคนดูแลตัวเองกันยังไงช่วงเนี้ย
ผม
แบ่งแบ่งเวลากันยังไงแบ่งเวลานอนเวลาทำงานอย่างน้องก็มีลงมีเรียนอะไรกันอีก
อืม
อย่างถ้าอย่างของสามพี่ใหญ่เนี่ยอาจจะไม่มีเรียนช่วงเช้าก็
ได้สบายหน่อย
อืม
ก็จะโอเคหน่อยแบบว่าช่วงเช้าก็จะก็จะตอนกลางคืนก็จะนอนเร็วขึ้นแล้วก็ของผมนะครับนอนเร็วขึ้นแล้วก็ตื่นไปออกกำลังกาย
อืม
ได้ครับ แล้วก็กินแล้วก็ค่อยหมดแรงตอนออกงานครับ
<laughs> หมดแรง
ใช้ไปหมดแล้ว
เหมือนกันเลยไหมคะสาม
ใช่จริงๆก็ด้วยความที่เออเราว่างกันช่วงเช้าเราก็จะแบบช่วงเช้าเราสามารถ
ก็ ก็ใช่เหมือนกัน
ไปใช้เวลากับการออกกำลังกายหรือว่าแบบสามารถนอนตื่นสายได้นิดหน่อยแล้วครับผมประมาณนี้
ครับผม
แต่พรุ่งนี้ผมจะเริ่ม activity ใหม่แล้วในการวิ่งกับเพื่อนพรุ่งนี้นะเพื่อนไปวิ่งแล้วตอนเช้า
อะไรครับ อ่า
อ๋อเหรอ
ใช่อยากลองดูว่ามันจะถูกใจไหมเพราะว่าปกติเราตื่นเช้าไม่ไม่ได้ครับ
มีมีชุดมี
อืม
จริง
หัวไหม
ไม่ไม่ชวน
มีแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อเสื้อวิ่งและอะไรอย่างเงี้ยละ
นัด นัดนัดไว้กี่โมงไว้กี่โมง
เจ็ดโมงเช้าครับ
เอาล่ะ
ว้าว
ใช่ ไอ้นะครับ ปักกี้ชวนไม่ได้อยู่แล้ว
อ่ะ
ปาล์มก็
ติดเรียน
อาจจะยังเพราะเรียนเช้า
อ่า
ใช่ครับ
พี่เน
อีกสองคนเป็น introvert ชอบวิ่งบนลู่
อ๋อ
เออส่วนพี่เนเขา คงไปวิ่งกับผมไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อาจจะไม่อาจจะไม่ใช่ไลฟ์สไตล์เดียวกันใช่
ถึงไปวิ่งด้วยกันก็แยกกันอยู่ดี
ใช่พี่จังก็ติดลู่วิ่งครับครับผม
อ่ะแล้วสองคนล่ะคะเราก็มีทั้ง เรื่องการศึกษาอะไรใดๆ
การศึกษาเหรอครับ
แบ่งเวลายังไง
ครับ
ช่วงนี้
ฟังก่อน
ก็ ในเทอมนี้เหรอครับเทอมนี้ผมจะเรียนแบบเช้าทุกวันเลยครับแบบจันทร์ถึงศุกร์คือเรียนเช้าทุกวันแล้วก็เรียนเต็มวันแบบทุกวันเลยก็ แบ่งเวลาก็คือ ตื่นเช้ามา มันยากอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ผมเลี้ยงแมวสองตัวใช่ไหมครับตื่นเวลาตื่นเช้าผมก็ต้องเผื่อเวลา แบบเมื่อก่อนอาจจะตื่นแบบ
ให้อาหารแมว
ใช่เมื่อก่อนอาจจะตื่นแบบก่อนสี่สิบห้านาที
อืม
ก่อนเข้าเรียนทุกวันนี้ต้องตื่นก่อนแบบชั่วโมงครึ่งเพื่อที่ที่จะให้แบบตื่นมาแล้วให้อาหารป้อนอาหารแล้วเล่นกับแมวก่อนรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยไปเรียนอะไรอย่างนี้ส่วนเวลานอนก็จะเป็นช่วงแบบนั่งรถตู้มางานอะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
อืม
งีบนิดหน่อย แล้วกลับไปก็เล่นกับแมวสักแป๊บนึงแล้วก็นอนพยายามให้ให้นอนเร็วอยู่ครับช่วงนี้
ครับ ก็ส่วนของผมก็จะพยายามนอนเร็วๆครับผมเพราะว่าช่วงนี้มีข้อหากับคุณหมอว่าให้นอนเร็วๆหน่อยอะไรอย่างงี้ก็ <laughs> จะพยายามแบบว่าปรับเวลานอนตัวเองเท่าที่ทำได้แล้วกันครับเพราะว่าเรียนช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าเข้าสู่ช่วง midterm ที่ มหาโหดแล้วเรียนฟิล์มก็ออกกองสารพัดประโยชน์เต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้ก็ฝึกเป็นเด็กฟิล์มไปเรื่อยๆสำหรับผมก็ ตื่นไปเรียนเช้าทุกวันเหมือนกันเหมือนปาล์มแต่ว่าผมจะมีเรียนแค่แบบสามวันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้หนักเท่าของปาล์มแต่ว่างานก็เยอะมากแล้วก็ต้องตื่นมาดูแลตัวเองยามเช้าปาล์มตื่นมาก่อนครึ่งชั่วโมงครึ่งเพื่อดูแลแมวผมตื่นก่อนชั่วโมงครึ่งเพื่อแต่งหน้าไปเรียนเป็นหนึ่ง
อ่า
คือวันนี้คุณไปออกกองต่อนี่ใช่ไหม
คนละแบบกัน
ใช่ใช่เดี๋ยวผมไปออกกองต่อครับวันนี้
อืม
แบบทำงานกันเยอะขนาดเนี้ยค่ะ
เลย
เราแบบว่ามีอยากอ้อนๆขอกำลังใจจากแฟนๆบ้างไหมยังไงบ้าง
เขา
อืม
เห็นเขาให้กำลังใจมาตลอดนะครับใช่
ใช่ใช่ใช่
อันนี้อ้อนหน่อยสิ
เห็นอะไรบ้างอะแอบเห็นอะไรมาบ้างไหม
จริงๆ จริงๆเห็นทุกคนแบบว่าให้กำลังใจกันมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแบบว่าเห็นพวกเราทำงานกัน เออประมาณนี้มาก็แบบทุกคนก็แบบเออห่วงสุขภาพพวกเราก็ขอบคุณมากๆครับผมสำหรับความห่วงใยทุกคนเลยครับผม
อ๋อแล้วเดี๋ยวพี่เนจะมีงานทรายด้วยมีงานหนังสืออ่ะขายของหน่อยค่ะ
อ่าใช่ครับครับผมก็สำหรับหนังสือปีนี้นะครับผมก็ได้ไปแจกลายเซ็นอีกแล้วในวันที่ สิบสอง นะครับผมก็เดี๋ยวเราติดตามทางสำนักพิมพ์ว่าแบบจะเอ่อมีอะไรยังไงออกมาให้ทุกคนได้เข้าร่วมบ้างต้องลองดูต้องรอดูครับผม
ค่ะ มีอะไรใครจะเสริมไหมคะ
ครับ
ครับผม
งานช่วงนี้เหรอ
งานซ้ำ
ไม่มีเลยครับ
หมายถึงงานช่วงนี้เหรอครับอ๋อ
ไม่ใช่หมายถึงว่าด้วยความที่แบบมันไม่มีอะไรจะถามแล้วทุกคน
อ๋อ
พี่เน
อ๋อ
อะไรเสริม
ถามแล้วค่ะ
ผมชอบมากเลย
ทุกวันที่เราเจอกัน
อะไรเสริมจริงๆ
มีไหมเรามีแบบเราในฐานะเอ็มซี
มีจะเสริมอะไรไหมคะ
มี จริงๆเอ่อเมื่อวานก็มีหลายคนเป็นห่วงแบบสุขภาพเอยเออเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าสุขภาพใจของพวกเราแต่อยากจะบอกว่าไม่เป็นไรครับพวกเรา
กำลังใจพวกเรา
พวกเราโอเคแล้วพวกเรามีความสุขเห็นทุกคนมีความสุขพวกเราก็มีความสุขถ้าเห็นทุกคนเศร้าพวกเราก็เศร้าไปด้วยเพราะฉะนั้นอยากให้อยากให้ทุกคนแบบว่า happy ขึ้นแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ประคับประคองใจกันไปอย่างนี้เรื่อยๆแบบว่าคอยให้ความสุขกันดีกว่านะครับผมใช่เพราะเราก็อยากสร้างความสุขให้ทุกคนเหมือนกันไม่อยากให้ทุกคนเศร้าครับ ใช่พวกเรา happy แล้วทุกคนยิ้มเร็วหนึ่งสองสาม
ผม
เออ โอเคขอบคุณค่
นี่ครับ
ขอบคุณครั
ะ
บ
insert ด้วยรอยยิ้มสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลย